สวัสดีครับผมบอส Illusion นะครับผมวันนี้มารีวิวตัวไพ่แกะดอกตอง1ขอบทองแต่เป็นตอง1 DBW ส่วนตัวตอง5กับตอง8ก็มีของอยู่ตามปกติเลยนะครับผมดูไพ่หมดทุกใบทุกแต้มทุกสีนะครับผมเล่นยังไงแล้วก็ได้เปรียบเขาแน่นอนนะครับแล้วก็ที่ร้านของเราเป็นงานเกรดผ่านตาเซียนนะเป็นรุ่น 2.0 มือจับไม่เจอนะครับผม มาสุ่มตัดมาผมดูผ่านกล้องอีกทีนะมันอาจจะมีจังหวะดูช้าบ้างนะครับผม ใบนี้เป็นดอกจิกเลข5ดอกจิกนะครับ ลักษณะนี้นะรู้ทุกใบครับผม มาดูใบนี้กันบ้างนะ อันนี้เป็นการสุ่มตัดนะครับตัวนี้เป็นดอกโพธิ์ดำ เลข5โพธิ์ดำ โอเคมาดูอีก ดูใบนี้บ้าง ใบนี้เป็นข้าวหลามตัดนะครับผม เป็นเลข7ข้าวหลาม ลักษณะนี้นะครับผมรู้หมดทุกใบจริงๆครับงานเนียนมากนะงานเกรดผ่านตาเซียนนะครับผมตัวนี้เป็นเลข